ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กูรูยกเครดิตหนูนมีส่วนช่วยหงส์ได้ประตูชัย ดาร์วิน นูนเญซได้รับคำชมหลังจากที่ทำแอสซิสต์ให้ฮาวิเอลเลียตทำประตูชัยในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งต่อศูนย์เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา แม้ว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นรองตลอดทั้งเกม แต่พวกเขาก็ได้ประตูจากเอลเลียตตัวสำรองในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด เก็บชัยชนะได้แบบเหลือเชื่อ ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแม้แต่เกมเดียวในฤดูกาลนี้ และยิงได้ สาม ประตูเท่านั้นก่อนเกมนี้ แต่เขากลับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อโอกาสมาถึง โดยจบสกอร์เฉียบขาดจากการจ่ายของนูนเยส แม้ไฮไลท์จะตกไปอยู่ที่คนทำประตูอย่างเอลเลียตหรือ Man of the Match อย่างอลิสซอนเบเกอร์ที่เซฟอุตลุด แต่กูรูก็ชื่นชมนูนเยสว่าสำคัญไม่แพ้กัน มันน่าทึ่งจริงๆ ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นการสัมผัสบอลครั้งแรกของฮาวิเอลเลียตเลยนะ อัลลีแม็กคอยอดีตกองหน้าเรนเจอร์กล่าวกับ ที เอ็น ที Sport เก้าจากสิบ ครั้ง ดาร์วิน นูนเยสจะยิงเอง แต่นี่เขาทำการส่งบอลให้เอลเลียตอย่างง่ายๆ มันเป็นการโจมตีแบบรวดเร็วและได้ผลจริงๆ ขณะที่สตีเฟน วอร์นอกอดีตแบ็คขวาของลิเวอร์พูลกล่าวในรายการ บี บี ซี Radio ไฟว์ Live ว่าคนจะยกย่องฮาวิเอลเลียตกันเต็มที่ แต่จริงๆแล้วดาร์วิน นูนเยสต่างหาก นูนเยสเป็นคนเก็บบอลมาได้และเขามักจะตัดสินใจผิดพลาดบ่อย แต่เขาก็เลือกจ่ายบอลได้ดีไปให้เอลเลียตจบสกอร์ เปแอสเชเหนือกว่าเยอะอาร์เนอ สล็อตรับหงส์โชคดีคว้าชัย สล็อตยอมรับว่าแม้ผลออกมาเสมอก็ยังถือว่าโชคดีแล้วสำหรับลิเวอร์พูลเช่นกัน โดยเขากล่าวว่าถ้าเราได้แค่เสมอก็ยังถือว่าเราโชคดีอยู่ เพราะพวกเขาเล่นดีกว่าเรามาก ครึ่งแรกพวกเขามีโอกาสยิงเพียบ ครึ่งหลังพวกเขาก็ยังเล่นได้เหนือกว่าเรา แน่นอนว่าผลการแข่งขันเป็นเรื่องดีสำหรับเรา แต่เราสัมผัสได้เลยว่าคุณภาพของเปแอสเชอยู่ในระดับสูง ทุกสถิติชี้ให้เห็นว่าพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ ผมไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาทำได้ขนาดนี้ เราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เล่นแย่นะ แต่เป็นเพราะพวกเขาแข็งแกร่งมากจริงๆ หลุยส์ เอ็นรีเก้สร้างทีมที่ยอดเยี่ยมสุดๆ ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมกลับมาเตะในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ โดยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์ องค์ลง อลิสซอน เบเกอร์ยอมรับว่าเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา อาจเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาแม้ว่าตลอดทั้งเกมลิเวอร์พูลจะถูกกดดันอย่างหนักจากเจ้าถิ่นที่สร้างโอกาสได้มากมาย แต่อลิสซอนโชว์ฟอร์มสุดเหนียวหนึบป้องกันลูกยิงสำคัญสำคัญได้หลายครั้ง ตั้งแต่การเซฟจังหวะหลุดเดี่ยว การพุ่งปัดลูกยิงสุดสวย ไปจนถึงการรับมือกับลูกกลางอากาศ นายด่านวัย สามสิบสอง ปีช่วยหงส์แดงรักษาสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ไว้ได้จนถึงช่วงท้ายเกม ก่อนที่ฮาวิเอลเลียตลงมาเป็นตัวสำรองและยิงประตูชัยให้ทีมในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด คว้าชัยชนะสุดล้ำค่า เมื่อถูกถามว่านี่เป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในฤดูกาลหรือไม่ อลิซอนตอบกับ ที เอ็น ที Sport ว่า ผมคิดว่านี่อาจเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ ก่อนเกมผู้จัดการทีมเตือนเราแล้วว่ามันจะเป็นเกมที่ยากแค่ไหน เพราะเปแอสเชเป็นทีมที่มีคุณภาพสูงมาก เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเจอความกดดัน สุดท้ายฮาวิก็ลงมายิงประตูชัยให้เรา มันเป็นค่ำคืนที่เหลือเชื่อสำหรับทีม สถิติระบุว่าอลิซอนเซฟไปถึง เก้า ครั้งในเกมนี้ ขณะที่จานลุยจิ ดอนนารุมม่าในทวารของเปแอสเชไม่ได้ออกแรงเซฟเลย อย่างไรก็ตามอลิซอนก็เตือนเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลว่า พวกเขายังต้องทำผลงานให้ดีในเกมเลกสองที่แอนฟิลด์ เรารู้ว่าเราต้องดีขึ้นกว่านี้ในเกมหน้า เปแอสเชเป็นทีมที่มีคุณภาพสูง พวกเขาครองบอลได้ดีและสร้างโอกาสได้มากมาย มันเป็นค่ำคืนที่หนักหนาสาหัสสำหรับเรา แต่สุดท้ายก็จบลงอย่างมีความสุข จอมหนึบแซมบ้ากล่าวเสริม ด้านอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลก็ออกปากชื่นชมอลิซอนว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีสุดในโลก ตลอดอาชีพของผมผมไม่เคยร่วมงานกับผู้รักษาประตูที่เล่นในระดับนี้มาก่อน ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยเพราะเขาคือที่สุดของโลก สล็อตกล่าว ผมเคยมีนักเตะฝีเท้าดีมาหลายคน แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสร่วมงานกับโกที่เก่งที่สุดในโลกมาก่อน และเขาก็แสดงให้เห็นแล้วในวันนี้ เรียกข้าว่าเทพเจ้าอาลี โซฟาสกอร์ฟุตบอลรายงานสถิติอลิซอนเบเกอร์ตลอด เก้าสิบห้า นาทีในสนามกับปารีสแซงต์แชร์กแมง สัมผัสบอล ยี่สิบสอง ครั้ง เซฟ สิบ ครั้ง เซฟลูกยิงจากในกรอบเขตโทษได้ สี่ ครั้ง ค่าเฉลี่ยการป้องกัน สองจุดสี่เจ็ด จากลูกยิงของคู่แข่ง หนึ่ง ทุบบอลสำคัญ เคลียร์บอล สี่ ครั้ง สิบเอ็ด recovery วางบอลยาวแม่นยำ สิบต่อยี่สิบสอง ครั้ง หนึ่ง clean sheet Man of the Match หลุยส์ เอ็นรีเก้กุนซือปารีสแซงต์แชร์กแมงยังคงมั่นใจว่าทีมของเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์และเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเลกสองที่แอนฟิลด์แม้รู้ดีว่ามันจะเป็นงานที่ยากก็ตามในเกมเลกแรกของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเปแอสเชเป็นฝ่ายคุมเกมได้แทบทั้งหมด พวกเขามีโอกาสมากมายแต่ติดฟอร์มสุดยอดของอลิสซอนเบเกอร์ที่เซฟลูกยิงสำคัญหลายครั้ง ก่อนที่ฮาวิเอลเลียตจะลงมาเป็น super sub และซัดประตูชัยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัย หนึ่งต่อศูนย์ ทีมดังจากลีกเอิงส่งบอลเข้าประตูได้จากควีชาควาลัสเคเลีย แต่ วี เอ อาร์ ปฏิเสธเพราะล้ำหน้าเพียงเล็กน้อย นอกจากนี้เจ้าเนเวสและแบรดลีย์บาโคล่าต่างก็พลาดโอกาสทองในครึ่งแรก สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรหงแดงได้ทำให้สถิติชนะรวด สิบ นัดของเปแอสเชต้องหยุดลง ลิเวอร์พูลแพ้ในบ้านเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้ และนั่นต้องย้อนกลับไปถึงเดือนกันยายน ที่พวกเขาพลาดท่าต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ อย่างไรก็ตามเอนริเก้ยังเชื่อว่าทีมของเขามีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้ในเลกสอง ตอนนี้มันยากที่จะมองเกมในแง่บวก เพราะเราสมควรเป็นฝ่ายชนะอย่างชัดเจน กุนซือชาวสเปนให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport นี่เป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดของเราบนเวทีแชมเปี้ยนลีกทั้งฤดูกาลนี้และฤดูกาลที่แล้ว และเมื่อผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในเกมนี้คืออลิสซอน นั่นหมายความว่าฟุตบอลบางครั้งก็ไม่ยุติธรรม แต่เราต้องยอมรับมันและเราพร้อมจะไปเยือนลิเวอร์พูลเราคงไม่มีอะไรต้องเสียอีกแล้วลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปปีนี้ พวกเขาสร้างโอกาสได้แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ส่วนเราสร้างโอกาสได้มากมาย ผมภูมิใจในนักเตะทีมและแฟนบอลของเรา นี่คือกุญแจสำคัญสำหรับเกมข้างหน้าเอ็นริเก้ยังกล่าวอีกว่าเปแอสเชทำให้ลิเวอร์พูลเจอกับบททดสอบที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อน ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตและเชื่อว่าทีมของเขาจะใช้สิ่งนี้เป็นแรงผลักดันเพื่อพลิกคว้าตัวเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย เราจะผ่านเข้ารอบแน่นอน เอ็นริเก้กล่าวพร้อมรอยยิ้ม ทางด้านวิตินยากองกลางของเปแอสเชก็เชื่อว่าทีมของเขามีศักยภาพมากพอที่คว่ำลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและเราจะโชว์ character ของเราออกมา มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสกล่าวกับคานาลพลัสเราจะไปชนะที่นั่นจากรูปเกมที่เราเล่นเราสมควรชนะมากๆเหมือนกับช่วงต้นฤดูกาลเราสร้างโอกาสได้เยอะแต่เราจบสกอร์ไม่ได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบจากคู่นี้จะได้ไปดวลกับแอสตันวิลล่าหรือคลับบรูซในรอบก่อนรองชนะเลิศโดยตอนนี้วิลล่าเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบหลังจากบุกชนะ สามต่อหนึ่ง ในนัดแรก หงโชคดีริโองงโคนาเต้ตัวสุดท้ายรอดแดงริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อยากจะเชื่อความโชคดีของลิเวอร์พูลจังหวะอิบราฮิมาโกนาเต้รอดใบแดงแม้สกัดตัวสุดท้ายใส่แบรดลีย์บาโคล่าปีกคู่แข่งเกมบุกเฉือนปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งต่อศูนย์แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมเลกแรกเกิดปัญหานาที ยี่สิบห้า บาโคล่ากำลังจะเดียวโดนโคนาเต้แนวรับเพื่อนร่วมชาติเข้าปะทะแถวเส้นเขตโทษจนเข้าไปล้มในกรอบอย่างไรก็ตามดาวิเดมาซาเป่าอิตาเลียนไม่เป่าฟาวปล่อยเล่นต่อและแม้ วี เอ อาร์ จะใช้เวลาพิจารณาถึง สอง นาทีแต่สุดท้ายไม่ย้อนกลับมาให้ใบแดงโคนาเต้คำตัดสินดังกล่าวถึงกับทำให้หลุยส์คัมโปสโกรธจนเข้าไปโวยใส่มาซาระหว่างลงอุโมงค์ช่วงพักครึ่งผมไม่อยากเชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลโชคดีแค่ไหนในจังหวะนี้ วี เอ อาร์ มองไม่เห็นได้ยังไงเฟอร์ดินานด์แสดงทัศนะขณะเป็นกูรู โคนาเต้พุ่งใส่ส่วนไหล่ของบาโคล่าจากด้านหลังผมแปลกใจมากที่ผู้ตัดสินไม่จับฟาวล์แล้วให้ใบแดงคิดแฮกเก็ตอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเห็นคล้ายกันมันมีการผลักเกิดขึ้นและเป็นการขัดขวางโอกาสทำประตูอย่างชัดเจนซึ่งควรโดนใบแดงบาโคล่าอยู่ในตำแหน่งที่ชัดเจนมากสำหรับทำประตูคุณคิดว่าโคนาเต้จะปล่อยให้ผ่านไปแต่ไม่เลยเขาผลักคู่แข่งล้มผู้ตัดสินไม่เป่าอะไรในจังหวะแรก วี เอ อาร์ พิจารณาแล้วก็ไม่ทำอะไรทั้งที่ควรแนะนำให้ไปดูจอข้างสนามเพื่อกลับคำตัดสินโคนาเต้โชคดีมาก วี เอ อาร์ ตัดสินถูกแล้วโคนาเต้ยันเปล่าทำฟาวล์บาโคล่า อิบราฮิมาโคนาเต้ปราการหลังของลิเวอร์พูลยืนกรานว่าเขาไม่ได้ทำฟาวล์แบรดลีย์บาโคล่าในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งต่อศูนย์อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันอาจแตกต่างออกไปหากโคนาเต้ถูกไล่ออกหลังจากที่เขาผลักบาโคล่าในจังหวะที่แนวรุกเจ้าถิ่นกำลังจะหลุดไปทำประตูในนาทีที่ ยี่สิบห้า ของเกมผู้ตัดสินดาวิดมาซ่าไม่ได้เป่าฟาวล์ในจังหวะนั้นและ วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้มองว่าเป็นการฟาวล์ที่ชัดเจนซึ่งทำเอาฝั่งของเปแอสเชไม่พอใจอย่างมากแต่โคนาเต้ยืนยันว่าเขาไม่ทำผิดกติกาอะไรโคนาเต้บอกกับ Canal Plus ว่ามันมีการเช็คจาก วี เอ อาร์ ถ้าเป็นการฟาวล์อย่างที่คุณบอกผมคงโดนใบแดงไปแล้วผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่การฟาวล์ก็จริงที่ผมแข็งแรงมากแต่ผมไม่ได้ใช้แรงเยอะแค่เอามือไปวางถ้าผมใช้แรงมากกว่านี้เราค่อยมาคุยกันแต่นี่แค่เบาๆเท่านั้น ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าหลังจากถูกปรับ ห้าหมื่น ปอนด์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันทางลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาขอโทษต่อ เอฟ เอ ในทันทีและแสดงความเสียใจที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมผู้เล่นของตัวเองได้สโมสรลิเวอร์พูลยังกล่าวอีกว่าพวกเขาได้พูดคุยกับเคอร์ติสโจนเป็นการส่วนตัวแล้วและบอกพวกเขาถึงความรับผิดชอบในการประพฤติตัวอย่างมืออาชีพและควบคุมตัวเองและการยั่วยุฝ่ายตรงข้ามไม่ควรเกิดขึ้นในสโมสรลิเวอร์พูลยังเรียกร้องให้ เอฟ เอ นั้นยอมลดค่าปรับลงจากเดิมที่ ห้าหมื่น ปอนด์เป็น สองหมื่น ปอนด์เนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าอับดุลลายดูกูเร่เป็นคนเริ่มยั่วยุแฟนบอลของลิเวอร์พูลและนั่นเป็นต้นเหตุให้เกิดเหตุการณ์ที่บานปลายไปอีกด้วยแต่ทางเอเวอร์ตันก็โต้แย้งว่าเคอร์ติสโจนเป็นผู้ต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้แม้ว่าพฤติกรรมของดูคูเร่จะผิดก็ตามแต่เขาก็ไม่ได้เล็งเป้าไปที่แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างที่เห็นแต่พฤติกรรมของโจนนั้นค่อนข้างก้าวร้าวและมากเกินไปโดยเขาจับเสื้อของดูคูเร่และผู้ตัดสินก็ต้องปล่อยให้เขาจัดการโดยไม่ต้องเข้าไปยุ่งอะไรเลยด้วยซ้ำเอเวอร์ตันยืนยันว่าโจนนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของความวุ่นวายในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ในครั้งนี้และเอเวอร์ตันก็ยืนยันว่าดูโคเร่นั้นไม่ได้มีเจตนาหรือตั้งใจที่จะยั่วยุแฟนบอลลิเวอร์พูลเลยแต่กำลังฉลองคนเดียวในสนามเพียงเท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ